สวัสดีครับสาธุชนคนใจบุญทุกท่านครับผมป้องปาโมดจากช่องบ่าวออนไลน์ท้ายบ้าน รายงานตัวกันอีกครั้งครับวันนี้มาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์งานบุญกันอีกเช่นเคยกับงานสร้างวัดสร้างโบสถ์นะครับงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณ วัดถ้ำชาละวันหมู่ 1ตำบลคลองคะเชนอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรครับงานจัดขึ้นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี 2569 งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ธันวาคมปี 2568 จนถึงวันที่ 5 มกราคมปี 2569 ครับและทุกค่ำคืนมีมหรสพให้ท่านได้รับชมฟรีตลอดงานขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ บุญมากล้นกุศลมากหลายต้องงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณ วัดถ้ำชาละวันหมู่ 1 ตำบลคลองคะเชนอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรครับงานจัดขึ้นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี 2569 ระหว่างวันที่ 26 ธันวาคมปี 2568 จนถึงวันที่ 5 มกราคมปี 2569 ครับและทุกค่ำคืนมีมหรสพให้ท่านได้รับชมฟรีตลอดงานขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ